เกี่ยวเกี่ยวกับย่าจริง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 
อันนี้ก็มาอัปเดตบ้านหลังละ1.99 ล้านนะฮะ FC
ถามมาอยู่นะ
ก็มี FC ส่งข้อความเข้ามานะฮะ ผมก็ได้ให้ ไลน์ไปแล้ว ก็ดูตามนี้แล้วกันนะฮะ ความคืบหน้าของบ้านก็2ห้องนอน2ห้องน้ำนะฮะ หลังก็ใหญ่อยู่นะฮะพื้นที่ก็กว้าง
ใหญ่มาก ลงร
นี่
ถ 6-7 เมตร
โรงรถนี่ประทับใจมากคือเสาเข็ม 35 เสาเข็มนะฮะ อยู่ข้างล่างเนี่ย นี่ฮะ
อันนี้ห้องโถงก็เลยจะใหญ่กว่า
เริ่มฉาบแล้ว
ห้องโถงใหญ่
ห้องโถงใหญ่ด้วยความที่ว่าห้องนอน2ห้อง
ใหญ่มาก นี่ดูห้องนอน
ก็เลยได้ห้องโถง
ห้องนอน
ห้องโถงใหญ่ ห้องนอนใหญ่
โอ้ยพี่เหน่งทำไมบ้านหลังนี้ดูกระทัดรัดแต่ก็ไม่ดูอึดอัด
ห้องนอนจะ เพราะว่าทำสองห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่เลยได้เยอะใช่ค่ะ
พื้นที่ก็เลยว่าง เยอะ พื้นที่ก็เลยเหลือเยอะ
ห้องนอนใหญ่มาก ห้องนอนกว้างขวาง
อืมกว้างมาก
มีโปรอะไรไหมย่าช่วงนี้
โอ้นี่ไงดูโปที่เนี่ยโปใหญ่
นี่ <laughs>
โปใหญ่นี่ดูห้องน้ำนี่ ห้องน้ำยาวไปเกือบ4 เมตร
นี่นะครับ ใครสนใจร้าน99 ก็ติดต่อมาได้นะฮะ นี่ ติดต่อมาได้
เราแถมให้หมดทุกอย่างอยู่แล้วอะ
มีทุกอย่างเหมือนเซตใหญ่
ดัดมุ้งลวด ค่ะ ทุกอย่างแล้วปู่แล้วเหล็กดัดมุ้งลวดครัวก็มีเคาน์เตอร์ให้ปูกระเบื้องฟุตบาทลงรถปูกระเบื้องให้หมด
ครับ แต่เราก็ทำเหมือนก็
นี่
ในราคาที่
ดูห้องนอนห้องนี้ก่อนเกือบ6 เมตร
โอ้อันนี้ก็ห้องนอนนะ FC นี่
เนี่ยอันนั้นห้องครัวใหญ่มาก้
อ๋อนี่ห้องครัว ห องครัวใหญ่
มาก
หนูว่ามานอนในห้องครัว
อันนี้ก็ห้องนอน
<laughs> นี่ก็ห้องนอนนะฮะ
ใช่ใหญ่มาก บ้านใหญ่มาก
นี่ FC
หลังใหญ่มาก
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องโถง
นี่ห้องโถง
ค่ะ
ห้องน้ำ
จริงอ่ะห้องครัวมันสุดแค่ตรงเสาน้องเมย์
ค่ะ
แม่นกต่อไป
อ๋อ
แม่นกต่อไปอีก
ให้ใช้พื้นที่ไปเลย
ใช่ให้ใช้พื้นที่ไป
เสาสูงนะ FC 4 เมตรนู่น
ใช่
เสา4เมตร
ค่ะ
เอ้ยหนูชอบชอบชอบตรงนี้เนี่ย ชอบทุกหลัง
<laughs> เอ้ย มิเกลก็ชอบเหรอลูก
ชอบ
นี่ มี เนี่ยร้าน99เม
ถูกด้วยนะ
ใช่
99
ชอบเหรอมิเกลชอบชอบค่ะ
ชอบเหรอ
ถนนด้านหน้าก็กว้าง เข้าออกสะดวก อากาศดีเงียบ
กัดเงียบโปร่ง
อันนี้เป็นทับหลังนะฮะ
ค่ะ
คือเททั้งข้างล่าง
ทับหลังค่ะเทล็อกหมดเลย
ข้างล่างแล้วก็เทข้างบนก่อไว้
กรอบ ล็อกกรอบหมดเลย
ล็อกกรอบแล้วก็ด้านข้างด้วย
ใช่ค่ะ
มีบางทีเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเทแต่ข้างล่างกับข้างบน
ค่ะเขาไม่มีกรอบข้าง
นะฮะ ไม่มีกรอบข้างบาง หรือไม่บางทีเราสร้างบ้านเองนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องไปพูดคนอื่นหรอกเราสร้างบ้านเองเนี่ยเรามีกรอบข้างล่าง กับกรอบข้างบนเพราะคิดว่าหน้าต่างข้างบนมันไม่ค่อยมีอะไรไงแต่เนี่ยคือย่านกทำสูงไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องมี
ค่ะ ล็อกไว้เลยเททับหลัง
ล็อกไว้ข้างบนด้วยทับหลังข้างบนด้วยเพราะย่านกสูง
ค่ะ ให้เขาแข็งแรงค่ะถ้าเราก่อขึ้นไปโดดเดียวเนี่ยความแข็งแรงมันการยึดเกาะเนี่ยแล้วเวลาฉาบเนี่ยมันสามารถที่จะแตกลานได้เพราะว่าระยะช่วงระยะมันยาวเกิน
อืม
เราก็เลยต้องเททับหลังเทกรอบข้างแกนข้างไว้เลย
ครับ อืมเพราะบ้านย่านกนะสูงนะฮะ
ถึงมาก
สูงก็เลยต้องก่อ
ใช่
ต้องเททับหลังอีก
พอก่อนจะฉาบเราก็จะต้อง ฉีดน้ำบ่มไว้เลย3 วัน
ครับ
คือให้เขาอิ่มตัวเลยให้การดูดซับเนื้อปูนกับอิฐเนี่ย คือให้ดูดซับเข้าไปไม่ให้แบบไม่ให้หลุดไม่ให้เขาแตกระแหงเลย
ครับ
หนวดมีไว้เพื่ออะไรนะ
เพื่อไว้ล็อกปูนนะคะปู่พอเราเอาอิฐมาวางปุ๊บปูนเขาก็จะอย่างนี้เขาก็จะล็อกเกาะไว้
ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรงเป็น
ไม่ให้อิฐเคลื่อน
อ่ะไม่ให้เคลื่อนการยึดตัว
ล็อกเลย
ไม่ให้อิฐโยกไม่ให้กำแพงโยก
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ เป็นการยึดเกาะเนี่ยเขาก็จะปิดไว้มิดหมด ทุกช่องเรามีเหล็กเสียบหนวดไว้หมด
ไม่ให้แบบถีบก็ไม่ล้มอย่างเงี้ย
ไม่ลงค่ะ
ถีบไม่ล้ม
ไม่ลง ไม่ให้ลง ให้แข็งแรงเลย
แล้วมีกาวตะปูด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เสียบกาวตะปูด้วย
ใช้กาวตะปูกาวอีพ็อกซี่
อีพ็อกซี่
นี่ไง
อ๋อ
ไม่ใช่เจาะเสียบธรรมดา
นี่ไงเราใช้
อ๋อ
กาวเสียบอีกที
เนี่ยค่ะ เวลาเสียบใช้ตัวนี้เลย ใช้เสียบกาวอีพ็อกซี่แล้วก็ถึงเจาะสว่านเจาะแล้วก็ยัดเข้าไป
อื
มันจะ
ม
เกาะดึงไม่ออกเลย จะเหนียวแข็งแรง
คืออย่างบางทีอ่ะ ทำบ้านบางทีเนาะเอาก็เอาง่ายๆ
ค่ะ
เจาะจะเจาะอย่างนี้นะ FC ทำบ้านแบบบ้านๆเนาะเจาะปุ๊บแล้วก็ตอกเหล็กเข้าไป พอละนั่นแหละแต่ย่านกนี่คือไม่ได้ต้องมีกาวยึดข้างในด้วยเนี่ยแน่นมาก
ใช้กาวอีพ็อกซี่เข้าไปด้วย
แน่นมากฮะแน่นแน่น
สมัยโบราณเขาไม่มีพวกกาวพวกนี้ไม่เสียบหนวดอย่างนี้เขาใช้ตะปู
ครับ
ค่ะตะปูคอนกรีตตะปูคอนกรีตมันก็ยืดมันนิดเดียว
ใช่ใช่ ครับนิดเดียว
ค่ะนิดเดียว
นี่
ไม่เกี่ยวชอบใจ
1,999,000นะ FC นี่หลังนี้
จริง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 
ด้วยความที่ว่าได้ห้องนอนทำห้องนอน2ห้องนอนก็เลยมีพื้นที่เหลือทำให้ได้ห้องนอนใหญ่ขึ้นนะฮะห้องโถงก็ใหญ่ขึ้น แต่ราคาประหยัดนะฮะ ยามเย็นนี้เงียบเงียบสงบ
เอ๊ะบ้านน้องก็มาอยู่
มาอัปเดตคืบหน้าบ้าน
สวัสดีค่ะ
นะครับ
FC ช่อง MAYDAY STORY ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะช่องปู่คมแม่น้องน้อยบ้านไร่ภูหลวงพี่เกลสวัสดี FC ที่ลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นึกว่ามังกรมา
แต่พี่มา
อัปเดต
เศษบ้านหลัง
บ้านนะฮะ
ที่มาถ่ายทำเมื่อวันก่อนตอนนี้เราจับเฟียม ต่างๆเราจะฉาบแล้วค่ะอีก2
อ๋อ
วัน
ครับ
2 วันจะฉาบแล้ว มาทำจุด mark จุดไฟจุดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ mark จุดไฟไว้
อ๋อ mark แบบนี้
SP สวิตช์
ครับ
SP ปลั๊ก
ครับ
นะคะแล้วก็มีรีโมทประตูรั้ว
โอ้
ทำไว้ให้เลย เผื่อฝนตกมา
นี่หมด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ด้านนอกเราก็ทำไว้ให้หมดอะค่ะ พวกเนี้ย มี PP มีปลั๊ก2 จุดเผื่อมานั่งเล่นเน็ตเล่นอะไรตรงนี้อะไร
ด้านนอก ครับ จับเสียมแล้วเรียบร้อย
ตรงนี้ก็มีให้ทุกมุมเลย นะคะมีปลั๊กทีวี อันนู้นก็ปลั๊กทีวี <laughs> เผื่ออยากติดมุมนี้อยากติดมุมนี้
ครับ
ก็ให้ได้หมด ส่วนห้องนอนใหญ่ อันนี้ข้างหน้านี้ก็มี สวิตช์นะคะ S S S ก็คือสวิตช์
เยอะ เลย
ระเบียงหน้าสวิตช์ไฟดาวไลท์แล้วก็สวิตช์โคมกลางและปลั๊กเผื่ออยากนั่งเล่นอะไรตรงนี้ได้
อ๋อ
ค่ะ ตรงนี้ก็มีปลั๊กทีวี
วางจุดเรียบร้อย
ค่ะ
ทีนี้ย่านกก็คือ
อันนี้ห้องนอนใหญ่มาก ห้องนอนใหญ่มาก
อืม นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใช่ จับเตรียมนอกในหมดแล้วพร้อมฉาบ
ครับ
แล้วเราก็ทำจุด mark จุดไฟไว้ให้หมดเลย อันนี้ก็มีปลั๊กสวิตช์เบเกอร์น้ำอุ่นอันนี้ปลั๊กแล้วก็เบเกอร์แอร์อะไรเงี้ย มุมมีทุกมุมให้ทุกมุมเลยพวกปลั๊กสวิตช์ไฟอะไรต่างๆ
นี่ถ้าเป็นบ้านเรานะห้องเนี้ยเราจะปูที่นอนตั้งแต่นี่ไปถึงนี่ กิ้งกิ้งกันเลย
<laughs> พอดีเลยว่ากิ้งกันอยู่เลย
อีก2 วันก็คือฉาบเสร็จแล้วครับย่านก
ใช่ค่ะไล่ฉาบเริ่มฉาบ
อืม
อันนี้ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำมีห้องนอน นี่ห้องนอนที่สอง
มาอัปเดตนะฮะ FC ก่อเรียบร้อยแล้ว
จับเตรียม
จับเสียมแล้วเนี่ย FC
จับเตรียมอันนี้ได้ครึ่งห้องแล้ว
สูงเลยสูงมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ3.50 เมตร
3.50 เมตร
ค่ะ อันนี้ห้องนอนที่ส ม
เรียบร้อยแล้ว
จับเตรียมแล้ว
จับเสียมเรียบร้อย
อันนี้ห้องครัว ห้องครัวก็มา mark จุดไฟไว้หมดแล้วนะคะ มีปลั๊กสวิตช์ดาวไลท์สวิตช์โคมกลางสวิตช์ช่องข้าง อันนี้ก็เป็นเตาแก๊ส
อือฮึ
เตาแก๊สซึ่งจะมีตัวดูดตรงนี้แล้วตรงนี้อ่างล้างจานเวลายืนล้างลมก็จะได้ระบายเข้ามา
ครับ
ที่ด้านหน้าเรา ปกติแล้วเขาจะหน้าต่างเขาจะประมาณนี้แต่นี้เวลาเรามีหน้าต่างบานเลื่อนอะไรมุ้งลวดตรงเนี้ยเวลาน้ำก็กระเด็นเปื้อนยานกก็เอามาไว้บนเลยจะได้ไม่มีปัญหาเปื้อน
ครับ
เราปูกระเบื้องอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไว้ชิดขอบหน้าต่างมันก็จะเปื้อนกระเด็นน้ำใส่อะไรอดไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
อดไม่ได้ อันนี้ก็
ด้านหลังย่านกบอกว่าอะไรนะวันนั้นผมไม่ได้ถ่าย
นี่ไงต่อ ห้องให้มาอีกเนี่ยต่อหลังคาเห็นไหมหลังคาข้างนู้นเขาจะด้วนแต่เนี้ย
อ๋อ ต่อหลังคามาด้วย
ต่อยื่นออกมา ยานกยื่นออกมายานกก็เลยมาทำ mark จุดไว้ให้ตรงนี้ว่าเป็น ปลั๊กสวิตช์ไว้ตรงนี้เผื่อ
ครับ
อยากจะทำครัวข้างนอกเผื่ออยากจะมาปิ้งย่างแล้วเผื่ออยากจะตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ ก็เลยทำไว้ให้พร้อมในห้องครัวซักล้างข้างบ้านได้
อืม นี่นะต่อยื่นออกมาอีกนิดนึงนะฮะ
ใช่ ยื่นออกไปอีก70 เซน
70 เซนนะฮะ
ก็จะกลายเป็นเมตรกว่า
ตอนแรกจะอยู่แค่ประมาณนั้น โอเค อีก3 วันน่าจะฉาบเสร็จ
นั้นค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำ เอ๊ะเจอกันแล้ว เจอกันแล้ว เอามามาเอามามามา
<laughs>
ไว้หมดทั้งหมด
นี่นะฮะ FC ย่านก
นะ
หนึ่งก้อนคือหนึ่งล็อกเลยนะ
หนึ่งล็อก ใช่ค่ะ
นี่ ไม่ใช่ว่า จะลักไก่ว่าสองก้อนแล้วก็ค่อยใส่ไม่ใช่นะฮะ หนึ่งก้อนก็หนึ่งอันเลย
เททับหลังเนี่ยค่ะล่างบนเททับหลังหมด
ครับ
<laughs> มิเกลชอบใจ <laughs> ชอบใจ